สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาว Hathaikarn Supasorn รหัสนักศึกษา 6111056721043 ตอนเรียน E ค่ะ วันนี้จะมานำเสนอเมนูสมูทตี้มะนาวค่ะ วิธีที่เราใช้ในการทำสมูทตี้ครั้งนี้นะคะ ก็คือวิธีปั่นค่ะ เรามาดูส่วนผสมที่ต้องใช้ในเมนูสมูทตี้มะนาวกันค่ะ มีโยเกิร์ตรสธรรมชาติ น้ำมะนาวคั้นสด นมสด น้ำผึ้ง เกลือ และของที่ใช้ตกแต่งปากแก้วก็คือมะนาวฝานบางค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ จะตวงน้ำมะนาวครึ่งถ้วยค่ะ จากนั้นเทลงไปในโถปั่นค่ะ จากนั้นตวงนมสดรสจืดครึ่งถ้วยค่ะ เทลงไปในโถปั่นได้เลยค่ะ จากนั้นตวงโยเกิร์ตรสธรรมชาติ 1 ถ้วยค่ะ แล้วก็น้ำผึ้ง 3 ช้อนโต๊ะนะคะ เทลงไปในโถปั่นได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะใส่เกลือครึ่งช้อนชาค่ะ หรือไม่ถึงครึ่งก็ได้นะคะ จากนั้นใส่น้ำแข็ง 2 แก้วค่ะ ประมาณเอานะคะ จากนั้นนะคะเราก็ปั่นได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะเราก็เทใส่แก้วจัดเสิร์ฟได้เลยค่ะ และตกแต่งปากแก้วด้วยมะนาวฝานบางค่ะ เท่านี้ก็เป็นการเสร็จสิ้นแล้วนะคะ
お前はもう死んでいる。